ท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาเล่นเกม Brawl Stars นะครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะใช้ตัวชื่อว่า Frank นะครับท่านผู้ชม โอเค เราก็จะมาเล่นเลยนะครับ ที่ศึกชิงบอลนะครับท่านผู้ชม เริ่มแล้วนะครับ โอเค ตาแรกก็จะเป็นแมปนี้นะครับ Frank จะเป็นตัวที่ตีได้หลายคนนะครับ อยู่กัน 3 คนก็สามารถตีได้ 3 คนก็ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นท่าไม้ตายของ Frank นะครับ ตีอะไรได้หมด ทำพังอะไรได้หมดนะครับ โอเค ทำคะแนนได้แล้วนะครับ โมทิสของทีมผมนะครับท่านผู้ชม โอเค เอาเรามาดูตัวช่วยนะครับ โอเค ตัวช่วยไม่ได้ใช้เลยนะครับท่านผู้ชม เราไปตาต่อไปเลย โอเค ตาที่ 3 แล้วนะครับท่านผู้ชม เอ้ย 2 แล้วนะครับ พูดผิด ยังไม่ได้ให้ดูตัวช่วยนะครับ ตีไปตีไป โอเค ดีมากนะครับ เอามา เอามา เราไปใช้ท่านี้ โอ้ สไปร์ ยาสไปร์ โอ้ นี่ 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 เข้ามาได้ไหม โมทิส โอ้ย ทำคะแนนได้แล้วนะครับ ทีมนี้ โอเคนะครับ จะแบบฟังเพลงอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม โอเค ทีมผมก็ทำคะแนนได้ไหม ทำคะแนน โอเค ทำคะแนนได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ทำคะแนนได้ไหมครับ โอเค ท่านผู้ชม วันนี้ก็ แฟรงค์นะครับ ก็เล่นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วแฟรงค์เนี่ย อุปกรณ์เสริมเนี่ย มันก็จะเป็นระบบการแฟรงค์สามารถสนามผิดปกติ ถ้าใช้อันนี้นะครับ แบบสตอนอย่างนี้จะไม่โดนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ใช้สามารถแบบไดนาไมต์ใช้ผู้ช่วยแล้วก็ตีเรา แล้วก็ใช้อุปกรณ์เสริมนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมใช้พลังดวงดาวอันที่2นะครับมันจะช่วยเพิ่มพลังชีวิตให้ประมาณ 1,100 นะครับท่านผู้ชม อันที่2ก็ถ้าคนหนึ่งก็ จะมีพลังขึ้นประมาณ 50% ขึ้นนะครับใน 12 วินาทีนะครับท่านผู้ชม การโจมตีก็ดีนะครับท่านผู้ชมตัวเนี้ย แฟรงค์เนี่ย มันก็จะเป็นตัวที่ดีสำหรับคนที่แบบเข้ามาใหม่ใน Brawl Stars นะครับท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ด้วยครับขอบคุณครับ